ครับวันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์รถยนต์ของ toyota alphard ครับปี 2016 คือรถรุ่นนี้อาการ ที่เป็นกันบ่อยครับก็คือ จะมีลมร้อนลมฮีเตอร์ออกมาจากช่องแอร์ครับ คือเป็นกันบ่อยครับรุ่นนี้ ก็ท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ สาเหตุนะครับเกิดจาก ตัวมอเตอร์ปรับทิศทางลมหรือว่ามอเตอร์เซอร์โวเสียครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือมอเตอร์เซอร์โวตัว ทำอุณหภูมิครับตัวปรับ ตำแหน่งลมร้อนลมเย็นครับ จะอยู่บริเวณ ข้างๆพวงมาลัยครับฝั่งคนขับนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวเราจะแก้ไข อาการนี้ให้ลูกค้าครับโดยที่เราจะ เปลี่ยนตัวมอเตอร์เซอร์โวเข้าไปครับ เพื่อที่จะให้ แอร์กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ ก็มาดูมอเตอร์เซอร์โว ตัวใหม่ครับ อันนี้คือเป็นอะไหล่แท้เดนโซ่นะครับ ก็ อะไหล่ศูนย์ครับ นี่ครับที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ นี่คือของเดิมครับ ก็ตำแหน่งของมอเตอร์เซอร์โวก็จะอยู่บริเวณนี้ครับจะแปะไว้อยู่ข้างๆ กล่องตู้แอร์ครับบริเวณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่กลับคืนเข้าตำแหน่งเดิมครับ ครับก็ มอเตอร์เซอร์โวเราก็ได้ใส่กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปคือการ test ระบบครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับหลังจากที่เราเปลี่ยน มอเตอร์เซอร์โว เข้าไปแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เรามาดูอุณหภูมิซ้ายขวาครับ ก็อันนี้คืออุณหภูมิฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้กลับมาเย็นเป็นปกติแล้วครับ ก็ประมาณ 6.3 ครับ ส่วนอุณหภูมิฝั่งขวาก็ประมาณ 7.8 ครับก็ถือว่าใกล้เคียงครับ ก็นี่แหละครับอาการ มีลมร้อนออกจากช่องแอร์ครับมอเตอร์เซอร์โวเสียครับท่านใดที่ใช้รถ รุ่นนี้คือ Alphard หรือว่า Vellfire ตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นไปครับ ถ้าท่านเจออาการนี้ก็ มอเตอร์เซอร์โวท่านเสียแล้วครับก็ สามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้ครับร้าน หนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็โทร 0899211805 ครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ ก็ร้านเราก็จะอยู่ ตรงข้ามกับวัด โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับหรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม